รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับเราพบกันในช่วงเช้าๆแบบนี้เพื่อทำให้วันนี้ทั้งวันของเรานะครับมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเริ่มจากรายการของเรากันเลยนะครับพร้อมด้วยสาระดีๆที่จะนำมานำเสนอในช่วงต่างๆของรายการเราสักครู่ครับ ในช่วงนี้ช่วงที่สามของรายการนะครับจะเป็นช่วงที่เราจะมาชวนกันสะสมบุญแหละครับเพราะเรามีเรื่องราวของข้อมูลบุญดีๆนะครับมานำเสนอแล้วก็เรียนเชิญให้หลายๆท่านนั้นร่วมกันทำบุญกับเราด้วยก็ไปดูกันในช่วงนี้เลยนะครับช่วงของธรรมนำบุญครับ
เราไปชมภาพบรรยากาศงานบุญหล่อพระชิ้นส่วนของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่วัดตาลเจ็ดยอดตำบลศาลาลัยอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้ครับ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย หลวงพ่อพระมหาจำนงจรธรรมโม เจ้าวาดวัดตาลเจ็ดยอดผู้ที่ได้ก่อร่าง สร้างองค์หลวงปู่โตหรือสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งขณะนี้หลวงพ่อก็ได้สร้างพระอริยบุคคล อีกองค์หนึ่งก็คือหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ขนาดหน้าตักก็สิบเมตร สูงก็สิบสองเมตร วันที่หกมิถุนา หลวงพ่อก็ได้หล่อ มือและเท้า แล้วก็ยังมีหลวงปู่โตที่หลวงพ่อจะนำไปถวายที่ประเทศอินเดีย อีกหกองค์ด้วยกัน ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ปีนี้ ทั้งปีหลวงพ่อก็ได้สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้ในพระพุทธศาสนาอย่างมากมาย แล้วก็อยากจะขอเชิญชวน ญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมา วัดตาลเจ็ดยอด ได้มาร่วม ประพฤติปฏิบัติธรรมกันเพราะว่าตอนนี้ หลวงพ่อก็มีสถานที่ที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ก็สวยงามเพราะว่าตอนนี้หลวงพ่อได้ จัดสวน ให้เกิดความร่มรื่นในการที่ญาติโยมได้มา แสวงธรรมกันก็จะมีญาติโยมเดินทางกันมาหลายที่ วันหนึ่งก็หลายหลายหลายคน อาจจะเป็นคณะรถทัวร์บ้างเป็นนักเรียนนักศึกษา ได้มาไหว้พระแล้วก็มีการ สอนธรรมปฏิบัติธรรม ในความที่เราชาวพุทธทั้งหลาย แล้วเป็นปีที่ทางสมเด็จพระราชมังคลาจารย์ได้มี โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ามาตั้งแต่ปีที่แล้ว หลวงพ่อก็ได้สนองงานด้วยการเชิญชวนญาติโยม ที่อยู่ทั้งไกลและใกล้ ได้เข้ามารักษาศีลห้า ฉะนั้นแต่ว่าวัดตาลเจ็ดยอดนี้หลวงพ่อก็ได้ สอนเอง ได้ฝึกทีมงานก็มีการส่งไปเรียน มหาลัย เพราะว่าหลวงพ่อได้จบ ปริญญาตรีมาที่มหามกุฏก็รู้สึกว่าได้ใช้งานคุ้มนะพอมา เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดตาลเจ็ดยอดนอกจากหลวงพ่อจะได้สร้างสิ่งใหญ่ๆซึ่งเป็นวัตถุถาวร ไว้ ไว้ให้คนได้กราบได้ไหว้ก็ยังมี ศาลาปฏิบัติธรรม นี่ก็เกิดจาก พลังบุญหรือว่าพลังบารมีที่ได้สวดมนต์ไหว้พระ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นตรงนี้ญาติโยมก็ได้มา ร่วมพลังในการช่วยกัน แต่ว่าการที่จะสอนคนนั้นไม่ใช่ง่ายนะการที่จะเอาลูกหลานและญาติโยมมา ประพฤติปฏิบัติก็ยากมาก แม้แต่การรักษาศีลห้าหรือการให้เข้ามาในช่วงวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ ก็น้อยลง จากเมื่อก่อนนี่มากนะหลวงพ่อมาใหม่นี่มีเป็นร้อย เดี๋ยวนี้ก็ลดน้อยลดน้อยลงไปเยอะแต่ว่าหลวงพ่อก็พยายามที่จะ ปลูกฝังคุณธรรม ในเรื่องของการเข้าไปสอนศีลธรรมตามโรงเรียนปีนี้ หลวงพ่อเอง พร้อมทั้งพระ ก็ไปสอนศีลธรรมธรรมศึกษา หลายโรงเรียนด้วยกันนะฉะนั้นหลวงพ่อก็จึงใช้กระบอกเสียงทางทีวีนี้ เชิญญาติโยมได้มาร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดตาลเจ็ดยอดในปีนี้ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ฉะนั้นสุดท้ายนี้หลวงพ่อในนามพระมหาจำนงเจ้าวาดวัดตาลเจ็ดยอดก็อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์ที่หลวงพ่อได้สร้างที่วัดตาลเจ็ดยอดจงมาเป็นตบะเป็นภระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่งให้คนไทย ให้ชาวพุทธได้ สติปัญญา มีศีลสมาธิปัญญา มีความรู้ความเบิกบาน มีความเข้าใจ มีความสุขทั้งภพนี้และภพหน้า มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดในการที่จะประคับประคองตน ประคับประคองครอบครัว รักษาประเทศชาติ มีความสามัคคี มีความสุขด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
ดูดีมีธรรม